สี่จังไดมันก็มาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเลขมาตัวเก่าแม่นมาสามกับห้าตัวเก่าอยู่ แต่เฮาได้ซื้อเบิดคู่ตัวนี่มันก็หลายตัว เลขนี่ว่าที่ทับซื้อ34ตัวเดียวนี่
พ่อสิเอาตัวเดียวเลย
เออ
ข้างล่าง
บักสามมันมาหลักสิบล่างอยู่แล้วล่ะจังไดมันก็บ่ดูมือดอกเพราะมันเคยเป็น
สามนี่มาหลักสิบล่าง
มาเลขหลักสิบล่าง
วันนี้ถ้าบ่ถือเฮ็ดหยังพ่อ
เมื่อวานจะบ่กินข้าว4มื้อเนี่ย
โอ้ย
ดี
สวัสดีครับ
ดีทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
โชคมานว่าทุกคนมาหลายปานนี้ถือตัว
ครับ
เป็นจังไดพ่อแนวทางงวดวันที่16นี่พ่อไก่เราดิจ้า
เลขนี่ว่าคนพ่อซื้อนี่พ่อก็ว่าเคยซื้อเลขหลายตัวเนาะว่าก็ว่ามันก็สิแล้ว เลขมองเอามันบ่นี่เพราะเลขมันสิมี เลข34ละตัวพ่อบอกมู่ละ แต่ละมื้อเขาก็โทรมาถามเนาะ แต่ว่าให้มั่นใจว่าเลขงวดนี่มันต้องสิออก34ตามที่ว่ามันเคยเป็นจังซี่นะ มันก็เป็นเลขล่างดอกมันบ่ได้เป็นเลขบนดอก
ครับ
ถ้าเลขบนมาเดี๋ยวมัน8กับ9แต่เขาจะตัวใดมาใส่ ปัญหาถูกครูว่าจอดเลขบนมันจับยากยากสมมติว่าจะเอาให้ลูกก็ต้องไปเอาไปคือมันตัวกันนั้นบ่ถือ เลขล่างก็พ่อผมจักอยู่แต่ว่าเฮาก็มีหลักหน่วยอยู่ หลักหน่วยมันมี3ตัวแต่ว่าเฮาก็ว่ามันบ่แม่นคือมันสี่ตัวเฮาก็บ่รู้แล้วเนาะก็
เลขล่างตัวใดก็พ่อ
เลขล่างนี่คิดว่าจะเป็น34เลข
ครับ
สี่จังไดมันก็มาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเลขมาตัวเก่าแม่นมา3กับ5ตัวเก่าอยู่ คันเป็นออก54มันก็บ่ถือได้เลขมันมาอย่างอยู่หลายมือหมดแล้วคิดว่าเลขมันเป็นหา ตามธรรมดาเลขหามันเลขมันเป็นเลขตายหรือเลขดับนี่มันบ่ถือหรอกเลข คิดว่ามันสิเป็นหาบ่ได้หรอกยันเป็นเลขดับก็ห้องนั่น คือจับมันตัวเดียวก็จับเลข3มา แต่เราได้ซื้อวัดคู่ตัวนี่มันก็หลายตัว เลขนี่ว่าที่ทับซื้อ34ตัวเดียวนี่
พ่อสิเอาตัวเดียวเลย
ซื้อ34นะ
อันนี้เป็นข้างเทิงคือข้างล่างจ้ะ
มันเป็นเลขล่างนะ
ข้างล่าง
บักสามมันมาหลักสิบล่างอยู่แล้วล่ะจังไดมันก็บ่ดูมือดอกเพราะมันเคยเป็น
สามนี่มาหลักสิบล่าง
มาเลขหลักสิบล่าง
วันนี้ถ้าบ่ถือเฮ็ดหยังพ่อ
เมื่อวานจะบ่กินข้าว4มื้อเนี่ย
โอ้ย
เลขวันหนึ่งนี้อันนี้เลขว่า3กับเลขว่า5กับ6เลขนี่เป็น5นี่มันสิออก54มันสิถูกอยู่บ่มันถูกอยู่บ่ มันบ่เคยออก ตัดสินใจว่าซื้อดอก ซื้อ64ดีกว่านะเนี่ย มันสิกลายสิเป็นซื้อ64ละเลยวางสินะ
ครับ
ซื้อ64นั่นแหละมันออก54บัด
อืม
ตัวเขาบ่มักมันบ่เคยบอกให้เฮาเห็นนักเดียวโอ้ย มาสร้างตัวกูครับคนนี้ก็ได้ มันก็เป็นจังซี่แหละเรียกเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหรอกว่าอยู่ว่าถ้าเลขมี8กับ9มันอาจจะเป็นหลัก10บนก็ได้ มันก็เอามาตัวนึงละบ่8กับ9มางวดนี้ แต่ว่าตัวคู่มันเฮาหาบ่พอเฮาสิจับตัวใส่ มันบ่มั่นใจคือจังเลขล่างเลขล่างนี่มันบ่ค่อยผิดดิ เลขล่างนี่มันบ่ค่อยผิดดิซึ่งวันลูกมาว่าพ่อก็ว่าเลขมันมี5กับหยัง5กับ6มันก็ออก51ออกมันออก50งวดนั้น
ครับ
งวดต่อมามันมา5กับ6ตัวเก่าเฮ็ดไว้เอามันก็มาจังซี่เลข มันสิออกตัวเก่าไว้บ่ เห็นตัวคู่มันเห็นเลข4พอรอมันก็จับบ่ถือว่าไปซื้อ64มันก็ออก54ว่า
ในพ่อคำนวณให้ดูได้ไหมครับผมงวดนี้ครับพ่อ
งวดนี้ก็คิดว่ามันสิเป็นเลข3กับ5
อ๋อพ่อคำนวณนะครับนะ
มันสิเป็นคือเฮาว่าบ่ สูตรมันก็สิไปไม่เรื่อยแล้วมันจะเอาสูตรเก่ามันก็บ่เข้ามันเสียมันก็ไปทั่วมันมีจำกัดหลักมันบ่ล่ะ เรียกสูตรเก่ามัน
สูตรล่างใช่ไหมครับพ่อ
สูตรล่าง มันหนึ่งนี่มันมาเลย มันมา
54พ่อ
หมอมันมาหาที่ว่าตลาดมันกันมองตุ่มคูนเจ้าเห็ดแบบมันลืม มันมาหกมันมา3 6 3 6 9 3 5 9มันถือ3 5 9 1 3 5นี่เราเรียกงวดที่มานี่ นี่งวดออกแล้วมั้ง มันก็แจมหมดมันละแต่ว่างวดนี้มันบ่แจมหรอกเหลืองก็บ่แจม บ่มีหรอกบ่มีเรียกบนดอกตัวนี้มันก็ได้ก็บ่มี มาลักษณะเก่าหน่อยเรียกนะ งวดพวกนึงนี่มันมาเลย
งวดนี้มันมาตัวใดของคุณพ่อ
เนี่ยมันมา3กับ5เนี่ยงวดเนี่ย แต่ว่าเรียกมันเป็น5ดอกมันจะออกหาที่ตัวเก่ามันบ่ถือดอกเรียกบ่แม่น มันเป็นบ่ได้ดอกมันผู้ละหมอง เลข3เป็น3มันต้องออก3 4แหมมันก็ดีเรียก กันเอาเนาะ หาเดียวมันบ่แม่นสี่ มันอาจจะเป็นสองก็ได้ กันไว้เอา มันสิอาจสิบ่แม่น นี่แหละเลขล่างเขามีสามหางตัวนี้
มีตัวใดแน่จ้ะ
มี 34 32 36 เลขเน้นก็เน้นได้ 34 ตัวเดียวเท่านั้นเลขงวด
อันนี้คือข้างล่าง
เออ เลขล่าง
ล่างอย่างเดียว
เลขล่าง เลขล่าง มันเป็นเลขล่าง
บนเด่นพ่อบ่
เลขบนนี่มันบ่จำกัดแหมลูก เพราะว่ามันออกไปมันก็เพราะว่ารอให้คนนั่นเด้อว่าเจ้าเฮาบ่มั่นใจเฮาก็จะเฮ็ดดิ
10 บนพ่อไหมครับ 10 บนที่ว่า 30 งวดนะพ่อ
เลขมันบ่ได้เฮ็ดไว้คุงวด เดี๋ยวช่วงนี้เขาเว้ามาเขาเห็นเฮาบ่ได้เฮ็ดไว้
10 บนใช่ไหมครับ
เลขหลัก 10 บนน่ะ แต่กี้มันก็เข้ามานี่ ช่วงนี้มาก็บ่ได้เอาของเขามาเบิ่งตื้อตองหมด มันเฮ็ดบ่ได้ดิ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้จัก แต่ก่อนเลขหลัก 10 บนมันก็บ่หลุดมือนะ
กี่งวดพ่อ 10 บนนี่
เออ บางหันมันไม่ 12 13 งวดนะ บาดนี้หลังจากบุญมา เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้แล้ว จับพิรุธบ่ถืก ก็เลยปล่อยมันกินเลย มันบ่เกี่ยวกับหัวมันเท่าไหร่ดอก เฮาก็เลยอ้างนี่ มันก็ได้ท่อเก่าแหละ มันเฮาซื้อเลขล่างมันก็ได้ท่อเลขบนนี่แหละ ดีกว่าเฮาว่าลังเลดีกว่าเด้
ได้ซ้ำกันมันบ่
เออ ได้ซ้ำกัน ถ้าเฮามาลังเลอยู่นี่บนล่างบนล่าง เดี๋ยวเฮาจับพิรุธบ่ถืก บ่ถืกจักเทื่อ เห็นไหมล่ะ ข้อยเว้าสู่ฟัง บรรยายของเว้าคนเลข หนึ่งสู่เฮาก็ตัดสินใจเอา เฮามัก เฮาบ่มักบ่ล่างเฮาก็คูณเอา
เขียน
ดีกว่าเฮาสิไปคูณ บ่จับพิรุธบ่ได้เด้ คันเฮาบ่มักเลขอยู่ล่าง เฮาจับใส่บนก็ได้ เฮาคูณเอา มันสิถูก
มา เดี๋ยวขอรอบอันนี้พ่อ
มัน 135 บ่พ่อ
เออ เลขมันบ่มีหนึ่งดอก คันมันเปลี่ยนมันก็เป็นเลขสามนี่ละเลข
โอ้ หนึ่งบ่มี บ่
บ่แม่น บ่แม่น
เขาบ่ได้เอามา
ห้าก็บ่แม่น เลขบ่ถืก เลขห้ามันตายแล้วล่ะ มันบ่มาดอก
หนึ่งก็บ่มา ห้าก็บ่มา ว่าซั่น
เลขห้าตายแน่นอน เลขมัน
เลขห้า
ห้าบ่มีดับเลยบ่พ่อ
เพราะว่าเลขวิ่งนี่ คันวิ่งบวกตาย ตายเบิด บ่เหลือห้า
จะไม่กินข้าวเลยบ่พ่อ
เออ คือเฮ็ดเลขมานี่ ฮู้จักแล้วตัวมันตายอะ
พ่อ บ่ออกตัวใดบ่กินข้าว 4 มื้อน่ะ ตัวใดจ้ะ
34 บ่ นั่นละเลขตัวมักอะ สิซื้อเลขตัวนั้นแหละ
ถ้าบ่ออกบ่กินข้าว 3 มื้อติ
ถ้าเลขบ่เป็นสามนี่ โอ้ย บ่อยากพลาด
แสดงว่าพ่อเรียนมา 3 3
3 4
3 4 3 2 3 6
เออ 3 4 นั่นละมีสามตัวนะ แต่ว่ามัก 34 เลขน่ะ
ครับ
คือว่าเลขสี่นี่หนีบ่รอดมือดอก จังได๋ก็ผิดอยู่แล้ว
มีแค่นี้มันบ่
มีเท่านั้นล่ะ เลข แต่ว่าเลขบนนี่บ่เอา เพราะว่ามันบ่มั่นใจ
เอาแต่ตัวมันชัวร์เนาะพ่อเนาะ
ตัวมันชัวร์ คันเฮาบ่อยากได้ เฮาก็คูณเอา คนเฮาคงสิซื้อเลขคูณอยู่แล้ว
ครับ
เฮาสิหวังว่าหาเทียมันธรรมดามันบ่ขึ้นมาอยู่เทิงหรอกเลขสาม มันมาอยู่
ตัวเลขเลย
นั่นน่ะ เป็นจังซั่น
สามนี่บ่ขึ้นเทิงติพ่อ
บ่ขึ้น ขึ้นก็บ่ได้
มนตการตัวใหญ่บ่
เพราะมันมีตำแหน่งอยู่เลขบนนี่มันสิมีสะแบกกับเก้าไปนี่ เฮาจับคู่มันบ่ได้
เอาพ่อ จับตัวเลขพ่อให้เอฟซีเบิ่งนะ
เฮาสิจับมั่วๆไป คือตั๋วกัน
พ่อมาจังซี่ จังซี่ก่อน
คือมันตั๋วกันจังซี่ มันบ่ดี มันทุกคนนี่ผู้ใดก็หวังเอาเบิด ใช่ไหมล่ะ
วิ่ง 3 กับ 4 บ่พ่อ ให้จังได๋
เลขว่านี่วิ่ง 3 กับ 5
ฮะ
3 กับ 5
เอา
เอาบ่หันคือว่าห้าบ่
ตัวคู่มันนี่แม่เขาซื้อ 34 นี่พอเขียนไว้นี่พอมีเรียกซื่อๆนี่มันมี3 4เรียกนะ นี่ละตัวซื่อๆเรียก3 4นี่แหละ
แต่ว่าหาคือว่าบ่มาคือสิ
มันบ่มีหานี่พอจับคู่ไว้
ตัดออก
แม่นว่าพอตัดออกไปแล้วนะ
มันมาสามกับสี่สามกับห้า
มันมี3กับ5พอตัดหาไปแล้วมีแต่3นี่พอจับ3ไว้
ครับครับครับ
3ไม่รักสิบแม่นบ่
หมุนไปทั้งคนพ่อบัด
นั่นแหละมันดีเป็นอย่างนี้ท่านความหมายมันนะแต่ได้มันก็หนีตัวก็ว่าได้ดอกเรื่อง เพราะว่าเฮาก็เคยเฮ็ดจังซี่
เป็นตัวนี้แน่นอน
เออ
บวกบนบวกล่างไปเลยเนาะพ่อเนาะ
คันเฮาจะได้บุญเฮาก็บวกเอา
ครับ แต่ว่านักให้นักล่าง
นักล่างเล็กน้อย ซื้อลงล่างหลายๆแล้วมันเดี๋ยวออกกันปั๊บเลย
3 4นี่บ่พ่อ
เออเรียก3 4นี่แหละตัวมันจะลงล่างด้วย
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขึ้นบนที่พ่อ
บ่มันขึ้นยากไปดอกคันมันบ่เบิ่นมา มันก็แอบคือว่างั้นมันก็บ่แน่เนาะ แต่ว่าเรียกมันก็เขาก็เฮ็ดได้หมดนั่นแหละแต่ว่าเฮาก็หวังเอาของ
แต่ว่าอันนี้ซ้ำผูกไว้บ่พ่อ
เออคิดว่า เป็นเจดีมันก็บ่หนีดอกเลข3นี่
เอารถแมคโครมาขุดนี่ก็บ่เห็น
นั่นแหละมันเป็นแค่มันนี่ตอนแรกมันก็บ่ด่วนนี่ดอกเลข3
หันมาทางนี้เนี่ย
ที่นี่เนี่ยเลข3คนเนี่ย
ติดแท้มันบ่
บอกหมู่คันบ่มีเลข3นี่กูบ่กินข้าว3มื้อว่าได้
เอ้ย
เออบอกหมู่ว่านะ
ไปบอกหมู่ไว้แล้ว
เออหมู่ก็ถามนี่ละหมู่อยู่นำกันกินนำกันจังซี่นะ
สามหยังก็พ่อ
นั่นบ่ได้เขียน
มันก็มี3 4 3 2 3 6เท่านี้ละ
ตอนนี้เห็นบ่พ่อ
เออมี3ตัวนี่แต่ว่าเลขนี่เนี่ยเลข3 4เลข
ค่ะ
เอาอันปากกา
มันมีเท่านี้
อยู่ใส่ผู้บ่
นั่นละมันจะมีเลขของตัวนี้ละตัว
จับยกใส่แกนเครื่องให้เพิ่นนี่พ่อ
ตัวมันใหญ่มันคือเลข3 4เลขมัน
สิบกว่าขีด
มันออกไว้ดอกเลข3 4เนาะ